สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ท่านที่มีลัคนาเกิด ในราศีพฤษภนะครับเป็นการพยากรณ์ประจำเดือน มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็เป็นการพยากรณ์ภาพรวมๆนะครับภาพรวมๆว่าการที่ดาว โคจรในเดือนมีนาคมนั้น จะไปกระทบเรือนภพใดๆของท่านบ้างนะครับของ เมื่อเราเอาลัคนาเกิดเป็นเป็น ภพที่ตั้ง ตั้งว่าตั้งรับในใน ราศีพฤษภนั้นเนี่ยก็จะวนไปสิบสองภพนะครับ มาดูซิว่ามีดาวอะไรสถิตบ้าง ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นในเดือนนี้ ดาวประจำตัวท่านคือดาวพระศุกร์โคจรไปยังภพ กัมมะ นะฮะแล้วก็ลาภะ แล้วในช่วงที่จรเข้าภพลาภะเนี่ยยังอยู่ในเรือน ของ เอ่อเป็นเรือนอุดด้วยนะครับก็เรียกว่าตำแหน่งดาวของท่านดีทีเดียว ประกอบกับมีดาวคู่มิตร ซึ่ง มีทั้งดาวพระพุธเป็นคู่ธาตุและก็ดาวพระ อาทิตย์เป็นคู่สมพล กันนะครับ อยู่ในเรือนทั้งการงานและ และก็เรือนลาภะนะครับดังนั้นเดือนนี้ ก็เป็นโอกาสของท่านนะครับท่านที่จะริเริ่มงานใหม่ๆนะครับหรือจะขยายโปรเจกต์ใหม่ๆก็ควรที่จะรีบทำนะครับแต่ ใน ทิศทางเดียวกันก็คือว่าดาวพระอังคารและดาวพระราหูนะครับ มากุมลัคนาท่านนะครับมากุมอยู่ในภพ เอ่อ อยู่ในราศีพฤษภซึ่งเป็นภพตนุของท่านนะครับ และได้ตำแหน่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่คือดาวพระอังคารเนี่ยเป็นประดาวพระ ราหูเนี่ยเป็นนิดดังนั้น ดาวพระศุกร์เนี่ยดาวประจำตัวทำให้ท่านเนี่ยดิ้นรนขนขวายแต่ดาวใหญ่สองดวงนี้นะครับดาวใหญ่สองดวงนี้ซึ่งเป็นดาวบาปเคราะห์เข้าเข้ามาทับลัคนาท่านท่านอาจจะ ทำงานที่เรียกว่าเหน็ดเหนื่อยเป็นพิเศษ หรือ มี อารมณ์นะครับอารมณ์ใจร้อนบ้างนะครับ หลายๆเรื่องนะครับรวมกระทั่งบางคนเนี่ยอาจจะมีการ สับเปลี่ยนหน้าที่ในการทำงาน หรือมีการทำงานที่ต้องเดินทางออกไปไกล มากขึ้นหรือมีการทำงานที่ รู้สึกว่ามัน มันต่ำกว่า ศักยภาพตัวเองบ้างหรือได้รับผลตอบแทน ไม่สม ไม่ไม่สมกับผลงานที่ทำบ้างนะครับเดือนนี้อาจจะต้อง ต้องยอมรับมันนะครับยอมรับเพราะเนื่องจากว่า ดาวประจำตัวท่านเนี่ยอยู่ในภพดีแล้วแต่ ได้รับอิทธิพลของดาวบาปเคราะห์นะครับ ก็แต่อย่างไรก็ตามที ยังมีดาวพระพฤหัสเนี่ยนะครับ ยังโคจรสวยอยู่นะครับอยู่ในภพ สุภะ และก็กัมมะนะครับ โคจรอยู่อย่างนั้นในเดือนนี้ ก็ จะเห็นว่า ดาวใหญ่ ที่ยังทำมุมมายังลัคนาเกิดท่านคือในทำมุมตรีโกณนี่นะครับมาสู่ลัคนาท่านที่มีดาวพระอังคาร ตั้งรับอยู่ก็ถือว่าได้คู่สมพลกันก็ยังมีตัวช่วยนะครับนะครับ ทีนี้มาดูว่าทางด้าน การเงินท่านเป็นยังไงบ้างครับการเงินท่านเดือนนี้เดินเร็วนะครับ การเงินของท่านเนี่ยภพ กดุมภะเนี่ยคือดาวพระพุธที่เป็นเจ้าเรือน การเงินของท่านนะครับโคจรมาอยู่ในภพสุภะกัมมะลาภะเดินเร็วมากเลยนะครับเดือนนี้เดิน เดินเร็วถึงสามราศี ดังนั้นท่านก็จะต้อง เป็นสไตล์ของการรีบเร่งเจรจาต้องการอะไรก็นำเสนอ นะครับอย่านิ่งเฉยนะครับเพราะว่าดาวพุธเป็นเรื่องของการติดต่อสื่อสารรวมกระทั่งไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารทางด้านคำพูดสื่อสารทางด้านหนังสือสื่อสารทางด้าน สื่อต่างๆทั้งหมดเลยนะครับโดยเฉพาะคนที่ค้าขายก็ให้เร่งเพราะว่าตอนนี้ ไม่ว่าดาวพุธจะเดินไปในตำแหน่งใดๆนะครับ ในภพสุภะภพกัมมะก็จะมีดาวพระศุกร์ดาวพระอาทิตย์นะครับเคียงคู่กันไปนะครับ เคียงคู่กันไปเรียกว่าได้ทั้งเรียกว่าได้ ได้คู่ธาตุกันไปนะครับนะครับทำให้และการเจรจาท่านมีน้ำหนัก เนื่องจากว่าดาวพระอาทิตย์เนี่ยเคียงคู่กันไปเรื่อยนะครับซึ่งดาว อาทิตย์กับดาวพุธเนี่ยนะครับมันทำให้ เป็นการเจรจาและมีเกิดความเชื่อถือนะครับเกิดความเชื่อถือขึ้นมากดังนั้นเดือนนี้ ขอให้ท่านเร่งนะครับบางคนก็มีลูกหนี้ที่จะต้องตามบางคนก็มี ช่องทางพื้นที่ที่เป็น ที่เป็น ทางการตลาดนะครับ ก็เร่งนะครับเร่งตัวนี้นะครับ ก่อนที่ดาวพระพุธเนี่ยจะโคจรไปอยู่ในภพ วินาศในเดือนถัดไปนะครับก็เดือนนี้ก็เป็นโอกาส ในการ หาช่องทางทำงานหาช่องทางในการทำเงินใหม่ๆด้วยนะครับ มาดูทางด้าน ความรักซึ่งมีดาวพระเกตเนี่ยเข้าไป อยู่ในภพปัตตนิของท่าน ดังนั้นบางครั้ง ในเดือนนี้นะครับ คู่ครองคนรักอาจจะ เอาใจยากสักหน่อยนะครับอาจจะเป็นตัวของตัวเองหรือไม่ก็ อาจจะมีโลกส่วนตัวของเขา นะครับก็ ก็ค่อยๆนะฮะค่อยๆ อย่าไป การการที่การที่ กระทบไปถึงดาวปัตตนิและอยู่ในโลกส่วนตัวเนี่ย มันจะเป็นมุมที่ว่าถ้าเรายิ่งไป กระตุ้นไปตื้อไปอะไรเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดความ รำคาญขึ้นมาได้นะครับ ในเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยนะครับก็ ขอให้ท่านใช้เทคนิควิธีการกันแล้วกันเพราะเนื่องจากว่าดาวดาวพระศุกร์กับดาวพระพุธยังเคียงคู่กันไปเรื่อยๆนะครับก็คิดว่าสถานการณ์แบบเนี้ยรอจนกว่ากลางๆเดือนดาวพระเกตก็จะย้ายออกไปเองนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีคู่นี่นะครับ ในเดือนนี้ ดูเหมือน อาจจะมีโชคลาภทางด้านความรักแต่ว่ามันไม่ได้มีความจริงจังนะครับไม่ได้มีความจริงจังเท่าไหร่นะครับ หรือไม่ก็เป็นการ เขาเรียกว่าอะไร เข้ามาพูดคุยให้มันรู้สึก ชุ่มชื่นใจเท่านั้นเองนะครับก็ก็ไม่ได้อะไรมากนะครับเพราะเนื่องจากว่าดาว คู่ครองเนี่ย มันไปสถิตทับอยู่ที่ตัวเอง นะครับเพราะฉะนั้นคนจะเจาะเข้ามาก็ยากนะครับจะเจาะเข้ามาที่ตัวเราก็ลำบากนิดหนึ่งนะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับ ใน ในเดือนนี้ในเดือนนี้นะครับ เป็นเดือนแห่งโอกาสในการทำงานแต่ หมายถึงว่าเป็นเดือนแห่งโอกาสที่ท่านได้ใช้โอกาสนะครับแต่ผลตอบแทนเนี่ยมันอาจจะ ไม่ได้สมใจของท่านก็ขอให้ ให้ท่านเอ่อ เขาเรียกว่าอย่าอย่าไปตีโพตีพายนะครับอย่าไปตีโพตีพายเพราะว่าเนื่องจากว่าอิทธิพลของดวงดาวทั้งสุภเคราะห์และบาปเคราะห์บ่งบอกว่าอย่างนั้นนะครับก็ถ้าหากว่า ตีโพยตีพายไปเนี่ยมันอาจจะมีความเสียหายได้เพราะเนื่องจากว่าดาวพระอังคารนี่แหละดาวพระอังคารที่ไปไปกดทับอยู่ที่ตัวท่านเนี่ย นะครับประกอบกับดาวพระราหูนะครับ ดาวพระราหูซึ่งเป็นคู่ธาตุลมด้วยกันเนี่ยมันทำให้มีอารมณ์แรงขึ้นโดยไร้เหตุผลได้นะครับดังนั้นในเมื่อเรารู้สภาพดวงดาวที่โคจรทำมุมสัมพันธ์กับลัคนาเกิดท่านแล้วเนี่ยท่านก็สามารถที่จะวางแผนได้นะครับ เอาละครับแล้วกลับมาพบกันในเดือนหน้านะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกันอย่างต่อเนื่องสวัสดีครับ